สวัสดีครับรีวิวตาม ถนนครับอัปเดตครับ เพิ่งออกมาจากบางขุนเทียนครับ มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะครับ ตอนนี้อยู่บนถนนหมายเลขสามสิบห้าครับ ช่องถนนนี้เล็กมาก ต้องเบียดขึ้นไป รถ เลนมันไม่ชัดเจนอ่ะ โดนตีเส้นแล้วไม่ชัดเจน ต้องไปตามเลนนะพี่บ่าว พี่บ่าวเนี่ยกลัวจัง ก้าวเลนขวาก็ได้ กลัวไม่ไปตามเลนบางทีเลนมันบิดทางเบี่ยงไงต้องไปตามเบี่ยง เราก็กลัวเหมือนกันนะ ช่องเล็ก เราขอเปลี่ยนเลนเป็นเลนซ้ายนะครับ
อีกหนึ่งร้อยเมตรชิดขวาเพื่อวิ่งต่อบนทางพิเศษเฉลิมมหานคร
กลัวรถเบนซ์กันเมื่อกี้ <laughs> ก็ต้องดูเลนกลับไปตามเลนเลนเล็กมาก บางทีไปนิดเดียวหักโค้งแล้ว นะ มันก็ขึ้นทางด่วนอ่ะ กรุง
ชิดขวาเพื่อวิ่งต่อบนทางพิเศษเฉลิมมหานคร
ทาง ทางพิเศษ เฉลิมมหานครอ่ะ เนี่ยขึ้นแล้วครับตอนนี้ขึ้นทางพิเศษแล้วครับ มหานคร ส่วนตอม่อที่อยู่ข้างบนน่ะนั่นเลยครับโครงการที่มาจากพระรามสองนะครับ ก็ มาจากถนนพระรามสองจริงๆก็คือมอเตอร์เวย์วิ่งจากกรุงเทพนะครับกรุงเทพไปบางขุนเทียนไปสมุทรสาครไปบ้านแพ้ว เก้าสมุทรสงครามครับ แต่ว่าทำได้เยอะนะครับ น่าจะสองปีนี่จะเห็นเห็นเนื้อเห็นหนังเออภาษาใต้สำนวนสำนวน เห็นเนื้อเห็นหนังก็คือเกือบเกือบอ่ะ เกือบสมบูรณ์แบบอ่ะแปดสิบเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ หรืออาจจะบางช่วงนี่คือร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แต่นี้ก็มีกล้องนะถ้าเหยียบเส้นหมากรุกนี่ก็โดนเหมือนกันนะ ก็ห้ามรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นทางด่วนเหรอ นั่นเห็นมอเตอร์ไซค์วิ่งเข้ามาน่ะ หรือว่ามันมีตัวเสียดตรงไหนอะ รถเยอะรถเยอะ ก็น่าจะ เนี่ยครับกำลังทำมอเตอร์เวย์ ซึ่งก็ใช้เวลาเพราะว่ารถวิ่งร่วมด้วย เอ้ยเก็บบัตรให้จ่ายตังค์นะจ่ายตังค์แล้วเนาะ ไว้ไหน อืมจะต้องไปเอ็มพอรักทีเนี่ย ว่างตอนไหนอ่ะ สำนักงานไปคุยมันอีกที เฮ้ยมันไม่หักไปเราไม่เห็นยอดหักนะปกติมันจะหักไปจากบัญชี ไป เอ็ม โฟร์ มันเร็ว เราก็สมัครแล้ว แต่เข้าไม่เป็น สมัครแล้วแต่ว่าวันนั้นยืนยันตัวตนไม่ได้อะ
ไม่ให้เขายืนยันให้อะ
นะ
ไม่ให้เขายืนยัน
เขาน่ะยืนยันไม่ได้ แล้วเขาให้เรามายืนยันเอง นั่งสามสิบนาทีอ่ะ พอพอเรามายืนยันเอง ลืมว่าวิธีการทำทำยังไง เราต้องกลับไป สอบถามใหม่อีกทีหนึ่งวันนั้นเราไปพอครั้งแล้วไม่รู้ว่าหักยังไม่หักแต่ก็เขาปรับนะ วันนั้นโดนแน่เป็นเดือนจดหมายไปถึงแน่ ไม่ได้ตั้งใจบางทีอ่ะ มันมีไม่มีสำนักงานอยู่ พี่บ่าวเอ้ยสลับเลนอีก โอเคครับจ่ายค่าทางด่วนก่อนครับ ตรงนี้คือด่านดาวคะนองนะครับเอ่อดาวคะนอง ด่านทางด่วน เดี๋ยวก็กำลังทำไอ้ มอเตอร์เวย์อยู่นะฮะ ที่วิ่งโอ้โหขนาดเครื่องจักรดูเครื่องจักรเขาก่อนโอ้โหใหญ่
อืมจริง
ใหญ่จริงอ่ะดู ใหญ่ไม่จริงไม่ใช่อ่ะ โอเค จ่ายค่าทางด่วนดาวคะนอง ห้าสิบบาท เราไปทางพิเศษ ทางพิเศษทางด่วนพิเศษเฉลิมมหานครครับ ไปทางปากเกร็ดครับ ไปทางปากเกร็ด แล้วไป ไปไปทาง ถนนศรีสมานด้วยครับ ปากเกร็ดแล้วก็ศรีสมานเลยไป ทำไมกลิ่นไม่ดีจับแบงค์มาจับจับ ได้กลิ่นไหม
อืม
กลิ่นเหม็นจับฉากเลยวะ รถติดอีกแล้วครับพี่น้อง ทางพิเศษเฉลิมมหานคร ข้างหน้าเนี่ยก็คือเขต อ่า ตรงเนี้ย ข้างล่างก็คือ อ่า แฝง บางประกอบ อ่า แฝงบางประกอบ พอเลยไปหน่อยก็จะเป็นเขตราช ราชบูรณะ เอ่อ เคยมาอยู่แล้วครับ ถนนประชาอุทิศ เอ่อ สมัยนั้นนานแล้ว บ้าน บ้านพี่เขย อ่า ตอนนี้เป็นอดีตไปแล้ว เออ นี่รถช้าครับรถช้าว่ารถเยอะ แต่ไม่เป็นไรฮะทางด่วน นี่รถเยอะรถเยอะ รีวิวถนนอัปเดตนะครับ เพื่อนๆก็อย่าว่ากันนะครับ อาจจะเป็นคลิปที่น่าเบื่อ แต่ถ้าคนไหนไม่เคยมาก็จะได้เห็นสภาพถนนนะครับ ก็คนไหนเคยมาแล้วเคยเห็นสภาพแล้วก็ไม่ว่ากันนะครับ คนไหนที่ดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นสะพานพระรามเก้านะครับ ลุงตู่กับที่ลุงตู่สร้างไว้ครับ แต่ที่กรุงเทพเนี่ยโอ้โหสุดยอดนะฮะ มีตั้งแต่ เจาะอุโมงค์ใต้ดินลอดแม่น้ำเจ้าพระยารถไฟฟ้าครับ ว่าจะไปขึ้นรีวิวมาสักครั้งหนึ่งไม่ได้ขึ้นสักทีนึง <laughs> เดี๋ยวขึ้นชั้นบนก่อน นะครับ ตรงนี้ก็อย่างที่บอกครับ เขตราชบูรณะครับ เดี๋ยวจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ สะพานพระรามเก้า เป็นสะพาน สะพาน ขึงนะครับ ไม่ใช่สะพานแฝงนะครับ แฝนแฝน เป็นสะพานขึง ต่อหม้อที่เห็นก็คือ เขาก็ทำทำทางด่วนนะครับ ทางด่วนทางมอเตอร์เวย์อีกชั้นหนึ่งครับ ที่ไปบางขุนเทียนไปสมุทรสาครอ่ะ วัด วัด วัดสารอด วัดใหญ่นะ อยู่ซ้ายมือวัดสารอด ห้ามรถวิ่งบนไหลทางมีงานก่อสร้างข้างหน้าอะไรเขาบอกงานนะครับ รถช้าฮะรถช้าเพราะว่ารถ
สองกิโลเมตรใช้ทางออกเข้าสู่ทางพิเศษศรีรัช
เอ่อเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนถนนจาก เฉลิมมหานครเป็นทางพิเศษศรีรัตน์นะครับ ทางพิเศษศรีรัตน์นี่ต้องข้ามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาไปก่อนนะครับ เขตบูรณะช่วงนี้ฮะอยู่ช่วงนี้ก็คือเขตบูรณะ เขตราชบูรณะนะครับตกคำว่าราชไปนิดหนึ่งโทษที ขึ้นทางด่วนมาจากดาวคะนองนะฮะด่านดาวคะนองเมื่อกี้ครับ ยังไม่ได้ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะใช้วงเงินห้าสิบบาทนะ หมากรุกนี่เหยียบไม่ได้นะดูอย่างนี้ครับที่เห็นข้างซ้ายอ่ะมันมีกล้องจับอยู่ แม้นจะ ผิดกฎจราจรอ่ะถ้าทำทำได้เหมือนกันเหยียบแล้วก็มีกล้องจับภาพอยู่ ก็เคยเจอครับตอนเข้ากรุงเทพใหม่ๆอาจจะไม่ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ เผลอเห็นก็เหยียบเหยียบตามครับมันก็ใบบินมาถึงบ้านนะทุกใบทุกใบอ่ะ อ่าข้างหน้าครับข้างหน้าตึกสูงๆนั่นคือกสิกรนะครับตึกตึกอาคารพาณิชย์ของกสิกร แต่อาคารน่าจะเป็น สำนักงานใหญ่ ปลายยอดแหลมๆครับส่วนด้านขวานั่นก็คือเห็นโครงเสาสะพานก็พระรามเก้าครับ ก็สะพานลักษณะขึงแบบนี้ก็ ฝั่งขวาถ้าไปทาง อีกเอ่อถนนกาญจนาภิเษกก็จะมี ไปทางชลบุรีอ่ะก็จะมีสะพานกาญจนาภิเษกอยู่ด้วยซึ่งทำเหมือนกันครับ แต่สะพานพระรามเก้าเนี่ย ก็บอกทำสมัยลุงตู่นะเออ ภายในแปดปีที่แปดปีเนี่ย เสร็จแล้วครับเสร็จใกล้จะเสร็จแล้วก็มันมีมอเตอร์เวย์ด้วยครับเห็นไหม เสาสูงๆกว้างขวามา กำลังทำที่จะ วิ่งจากกรุงเทพเอ่อวิ่งมอเตอร์เวย์วิ่งจากกรุงเทพไป บางขุนเทียนแล้วก็ไป ออกสมุทรสาคร แล้วก็ไปบ้านแพ้วอ่ะ นะโครงการสุดตรงนั้นนะบ้านแพ้ว แล้วก็จะมีช่วงสองก็จากบ้านแพ้วไปปากท่อครับปากท่อวังมะนาวอ่ะช่วงวังมะนาว แล้วโครงการสามจากวังมะนาวไปชะอำครับ ผมดูจากรายการของ กนิกาไมเวนะครับ เอ่อโอเคนะเขาก็พูดชัวร์พูดดี ทำดี นี่คือเสาตอม่อเนี่ยคือที่จะวิ่ง ชั้นอีกชั้นหนึ่งนะพูดง่ายๆนะอีกชั้นหนึ่ง เนี่ยกำลังสร้างทอดยาวดูมันวางโอ้โหดูวางดูวางก่อน ถนนพระรามเก้านะฮะถนนพระรามเก้านะ ที่เขาเรียกสะพานขึงอะมองกว้างขวามือขวามือขวามือ ผมตัดคลิป